ส่อยข้อมือปี่เสียงเงินแท้แบบเดียวค่ะ เสริมดวงท่านที่เกิดวันเสาร์เดือนพฤษภาปีมะแม่นะคะอันนี้ลูกค้าทำอาชีพเกี่ยวกับเซฟตี้รถไฟนะคะนี่ค่ะดวงโดยรวมของลูกค้าท่านนี้นะคะอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งหน้าที่การงานและการเงินอาจจะมีปัญหาในเรื่องของด้านการงานบ้างแต่ก็สามารถแก้ไขผ่านไปได้การเงินเนี่ยก็มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายค่อนข้างเยอะได้รับทรัพย์มาก็มีเหตุให้ต้องจ่ายออกนะคะอันนี้เป็นแบบหินที่ลูกค้าเลือกเองค่ะเป็นหินอาร์เกตนะคะ ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลมั่งคั่งร่ำรวยอันนี้นำพานำพาโชคนะคะแล้วก็เป็นป้องกันภัยด้วยค่ะแล้วก็เสริมในเรื่องของสุขภาพนะคะนี่ค่ะอันนี้คือร้อยแบบเดียวนะคะแล้วก็เป็นร้อยหินแบบเดียวกันเลยทั้งเส้นนะคะไม่ได้ร้อยเสริมหินแบบอื่นเลยนี่ค่ะสวยมากเลยองค์ปีเสียผ่านการลงพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะจะสังเกตเห็นรอยแดงบนองค์ปีเสียนี่ค่ะอันนี้ร้อยตามขนาดข้อมือลูกค้าเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจบูชาปีเสียงานเงินแท้ร้อยหินมงคลเสริมตามดวงวันเดือนปีเกิดก็สามารถทักไลน์เข้ามาคุยกันได้นะคะเดี๋ยวเบีจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ค่ะ